สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลิน สารบันเทิง วงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ
ตัวเอง ช่วยเขาหน่อย
อะไร
โจ๊กเกอร์คลิป40 ล้านแตก
ทำไม
คลิปเดี่ยวอ่ะด่าเขาหน่อย คนจะได้ดู
มีวันศีลดิ
ด่าหน่อย
บ่ได้เขาด่าบ่เป็น
ด่าขอร้อง
อืม
ด่าคำเดียว ห้องใส่เขาแหม ด่าให้หน่อย
เป็นบ้าติบ่เคยด่า บ่เคยด่าผัวจ้า
ด่าเอาอีก
บ่เป็นเฮ็ดบ่เป็น
โอ้ นี่แหละ นี่แหละคือการด่า เอาสายตาด่าเฮา
วันนี้วันพระนะครับบอกแล้วว่าต้องมีอะไรให้เราได้ดูได้ชมกัน ล่าสุดบอสบอยก็ไปเห็นนะครับคลิป เรียวของ น้องเบิร์ดนะครับ ดังนั้นบอสบอยก็ไม่อยากที่จะแตกสัก40 ล้านเหมือนกันอยากที่จะยอดสูงๆนะครับ ดังนั้นก็เลยให้ซ้อแอนด่าลองด่าหน่อยนะครับ เผื่อจะปังว่าอย่างนั้นยังไงก็นี่แหละคือโมเมนต์ความน่ารักนะครับซ้อแอนบอสบอย บอกเลยว่าไม่ได้โดนด่านะครับ แต่สายตานั้น <laughs> ก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ความน่ารักนะครับของทั้งคู่บอสบอยแล้วก็ซ้อแอน
สาวบ้านจำผู้สาวฟังลำสู่ละอมีแฟนละบ่ยังรอไว้ทางตั้งก็งามหรือว่าพี่ติดหัวตัวละเป็นปีในเรื่องเจ้า พอจะเอาเขาตั้งวงอายสิมาพออยากนะคิดมองอายสิแม่ใจว่าสาวส่งยิ้มตอบแทนด้วยเจ้าบ่แพ้ บ่าวหมอลำ ย้อนใจสั่งหักสาวฟังลำตัวไอ้บ่มาคนใจสั้นหักสาวฟังลำตัวไอ้บ่มามีเงินเถื่อหน่ายอย่าลืมเดือดซื้อวงพลาส่งพบให้สู่เพิ่นแก้มเปิดเปิดแฟนเข้าสู่พี่ อยากตนเวที ตนเวทีมาเอาเงินไปเฮ็ดบุญเด้อ
ภาพแบบนี้ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆนะครับ ภาพที่บอสบอยเนี่ยถือถัง นะครับ ถังเพื่อที่จะ ไปขอเงินทำบุญนะครับ ถือว่าไป ถือถังเนี่ยไปให้ทุกคนเนี่ยได้ร่วมทำบุญกัน ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศที่หาชมได้ยากมากๆนะครับ ย้อนกลับไปบอสบอยก็โพสต์นะครับว่านึกถึงในวัยที่เป็นพระเอกน้อย นะครับ วัยละอ่อนที่ต้องได้ลงบนเวทีนะครับ ลงจากเวทีเนี่ยแล้วก็ถือถังเนี่ยนะครับไปให้แฟนคลับด้านหน้าเวทีได้ร่วมทำบุญในแต่ละวัด ก็เป็นกิจกรรมที่ทุกวันนะครับก็จะมีแบบนี้ แล้วก็เราก็จะเห็น หลายๆครั้งนะครับที่เหล่าศิลปิน ทุกๆวงนะครับไม่เว้นแม้แต่หมอลำใจเกินร้อยแต่ รอบนี้นะครับที่อุดร กุมภวาปีบอกเลยว่าแม่น่าอิจฉาจริงๆนะครับสำหรับพี่น้องชาวอุดรที่ บอสบอยนะครับได้ลงไปสัมผัสกับแม่ๆพี่ๆนะครับที่อยู่ด้านหน้าเวทีด้านล่างนะครับแล้วก็ได้ถ่ายภาพได้ทำบุญกับบอสบอยซึ่งบอกเลยว่าเป็นภาพบรรยากาศที่น่ารักอบอุ่นอบอุ่น <laughs> หาชมได้ยากมาก
ก็ต้องแต่งนอนที่ยังคอยอ่อน ขอเจ้าหายโกรธก็ยังขอดูแผลเจ็บทำยังไง เจ็บเสียจนเลือดน้ำที่บอกที่ทำมาพอรักกัน
เบิ่งเพจเด้อ
ทำ
เบิ่งในเพจหัวหน้าเด้อ
ใจมันเพิ่มอะไรเริ่มง่ายใจมันเพิ่มอะไรเริ่มง่ายถึงจะเริ่มไหนใดจะทางง่ายบ่ลืมได้จะซึมซึมอยู่คนเดียวได้จะซึมละซึมอยู่คนเดียวหัวใจเที่ยวมองหาว่ายังลืมลา เจ้าจากที่ไปเหลือไว้แค่รอยเล็บมือเอาเลยนะเด้อคิดถึงมาแทนหัวใจไปอยู่ไกลตาคงหาหญิงชายคนใหม่และเป็นกลางใจฝากไว้ใจง่าย รอยเล็บที่เจ้าจาง ในความรู้สึกที่ยังสับสน อยากให้เจ้ากลับมา ให้มาอีก
บ่เคยมาเห็นเวทีอย่างเดียว
น้ำน้อย คนจากนั้น คน ที่ทนอยู่กับรอยแผล สัญญาณบ่ฮอด มันเห็นแล้วเป็นห้อยขาแก่มันเห็นแล้วเป็นห้อยขาแก่มันแสลกอันใจเก่งซื่อๆที่ระลึกจากเจ้าหัวหน้า